สุดยอดครับพี่หมอนอิงนะครับ ที่คอยปกป้องน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดเวลา เมื่อคืนนี่ละครับ หลังจากแสดงคอนเสิร์ตที่หมอชิต2แล้วนะครับ คอนเสิร์ตเลิกแล้วก็เดินมาที่รถกันนะครับ เพื่อที่จะขึ้นรถนะ ก็มี FC แฟนคลับคอยอยู่ที่แถวรถนั่นแหละนะครับ ก็คอยถ่ายคลิป คอยถ่ายรูป คอยอยากถ่ายรูปนำนะครับ ระหว่างนั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ก็บ่ได้แม่นเหตุการณ์รุนแรงอิหยัง บ่ได้มีอิหยังนะครับ เพียงแต่ว่าจะมีคนคนหนึ่งเนาะครับ เพิ่นจะมาเพื่อที่จะมาถ่ายรูปกับอีหล่าน้อยล่ะครับ แต่เพิ่นจะไปโอบแอวหรือโอบไหล่นี่ล่ะนะครับ แต่จังหวะนั้นพี่หมอนอิงก็รวดเร็วมากนะครับเนาะ ไปดึงบุคคลคนนั้นออก แต่ก็บ่ได้รุนแรงอิหยังนะครับ ผมเบิ่งแล้วนะครับ ลักษณะนี้คือเพิ่นน่าจะเมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะเป็นทีมงานที่น่าจะเคยรู้จักกัน หรือน่าจะรู้จักกันนี่แหละ เพราะว่าเห็นพี่หมอนอิงไปคุยนำ ก็คุยกันดีๆ เพิ่นก็บ่ได้อิหยัง เพิ่นก็รับรู้แล้วก็บ่ได้เข้ามาอีกนะครับ ตรงนี้ก็ชื่นชมพี่หมอนอิง อันนี้ที่บ่าวชลนำมาเว้านี่คือเว้าถึงพี่หมอนอิงนะครับเนาะ ไอ้ตัวนั้นคือเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดรุนแรงอิหยัง เพียงแต่ว่าระหว่างที่เพิ่นสิเข้ามาก็มี FC ในหั้น เพิ่นก็ว่า เอ้ย นะ แบบว่าเพิ่นเมานะครับ แต่ที่จริงน่ะ ผมดูแล้วน่ะ น่าจะรู้จักกันนะครับ น่าจะรู้จักกัน หรือน่าจะมาคอยไปตามงานต่างๆ ผมไปไล่ดูใต้คอมเมนต์นะ บ่แม่นใต้คอมเมนต์ ใต้คลิปนะครับ ที่ช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ เพิ่นก็บอกว่า อ๋อ คนคนนี้น่ะ แกเป็นทีมงานที่มาให้กำลังใจอยู่ตลอดแหละ แต่เราจะเมาอยู่ตลอด <laughs> นะครับ เราจะเมาอยู่ตลอด แต่บ่มีหยังดอกนะครับ แต่คนที่บ่ฮู้นะครับ คนที่ไม่รู้จักก็จะไปคอมเมนต์ด่าแกเนาะ ก็ขออย่าไปด่าเพิ่นนะครับเด้อ ก็อิหยังก็ซ่าง แต่ว่าก็ผมขอชื่นชมในกรณีนี้นะครับ ขอชื่นชมพี่หมอนอิงที่ปกป้องอีหล่า แล้วก็รวดเร็วมาก รวดเร็วยิ่งกว่าสายฟ้าฟาดอีกนะครับ แป๊บเดียวถึงตัวแล้วนะครับ นี่คือสัญชาตญาณของคนที่เป็นพี่สาว เอาง่ายๆ คือเป็นพี่สาวนี่แหละ ปกป้องอีหล่า ปกป้องน้องสาวเนาะ นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีคอมเมนต์นะครับ ที่เขาทำคลิปทำหยังกันนั่นแหละ คือมีคอมเมนต์ที่ว่าไปด่าอีหล่าน้อยว่าวัวลืมตีน อะไรประมาณนี้ พี่หมอนอิงก็ไปตอบโต้ แล้วก็บุคคลคนนั้นก็ได้ลบคอมเมนต์ไปแล้วนะครับเนาะ ตรงนี้บ่าวชลบ่ได้เข้าไปเบิ่งดอก แต่เห็นเขาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังกันก็เห็นความที่พี่หมอนอิง ด้วยความที่เพิ่นฮักแพงน้องสาวเนาะ เพิ่นก็ไปปกป้องน้องสาวเพิ่นนะครับ ตรงนี้ก็ชื่นชมนะครับ ชื่นชม แล้วก็ผมก็ไปเห็นคอมเมนต์ดีๆ นะครับ ที่บอกว่าครูหมอนอิงนะ ถือว่าเป็นครูที่ ถือว่าเป็นบุคคลที่เข้ามาถูกต้องแล้วก็ถูกเวลาที่สุดเพราะว่าหนึ่งหลายๆเหตุการณ์นะครับครูหมอนอิงนี่จะ ปกป้องอีหล่า ได้ทันการได้ทันเหตุการณ์ยกเว้นช่วงแรกๆที่เพิ่นเข้ามาเพราะว่าช่วงนั้นยังไม่รู้ยังบ่ทันได้รู้ว่าเขาเอิ้นหยังก็ยังไม่รู้ การยืนการนั่งการอิหยังอยู่บนเวทีและอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องยังมาใหม่อยู่น้องก็บ่กล้าบางอย่างน้องก็ไม่กล้าเนาะ แต่ซุมื้อนี้ <laughs> นะครับ เก่งมากนะครับเก่งมากพี่หมอนอิงครูหมอนอิงนะชื่นชมบ่าวชลขอชื่นชมแล้วก็หลายๆคลิปที่บ่าวชลเฮ็ดคลิป เกี่ยวกับครูหมอนอิงที่ ปกป้องน้องอุ๋งอิ๋งนะครับถือว่าสุดยอดอย่างเมื่อวานนี้ก็ไปด้วยกันไปที่ไลฟ์สด กาแฟยี่ห้อหนึ่งเนาะก็ทำ สถิติเป็น สถิติประเทศไทยเลยก็ได้ว่าได้นะครับเนาะ ในไลฟ์สดไลฟ์เดียวนะครับสามารถขึ้นเป็นลำดับหนึ่งประเทศไทยในไลฟ์สดไลฟ์เดียวแล้วก็ล้านแตกล้านแตกในที่นี้ก็คือคนกดถูกใจคือว่าง่ายๆคือคอหัวใจนี่แหละ3 ล้านกว่านะครับเนาะ3 ล้านกว่าใจอู้สุดยอดพี่น้องเอ้ยนะแล้วบาดนี้เพิ่นก็ไป อิหยังก็ครูหมอนอิงเพิ่นก็ ดีใจกับน้องสาวนะครับตรงนี้ก็คือบ่มีผู้ใดเฮ็ดได้ในประเทศไทยล่ะคือว่าล่ะหรืออาจจะมีมาแล้วก่อนหน้านี้แต่ว่าบ่ฮู้แต่ว่าตอนนี้เมื่อวานนี้น้องอุ๋งอิ๋งทำได้เฮาผู้เป็นแฟนคลับผู้เป็น FC ก็ดีใจนำอีหลาน้อยแล้วก็ขอบคุณพี่หมอนอิงครูหมอนอิงที่ดูแลอีหลาน้อยแทนพ่อแม่ FC ทุกคนอย่างดียิ่งนะครับนอกจากนี้เพิ่นก็มีนะครับ FC แฟนคลับก็ได้ ส่งจดหมายน้อยเนาะก่อนหน้านี้ ครูหมอนอิงเพิ่นก็โพสต์นะครับ โพสต์จดหมายน้อยว่ามี FC แฟนคลับ ส่งไปให้เพิ่นแล้วก็ จะมีซอง น้ำใจนั่นล่ะในนั้นก็มี บอกง่ายๆคือมีเงินนั่นแหละนะครับในซองนะครับมันก็โพสต์บอกว่านะครับแทนคำขอบคุณนะครับที่เป็น FC เขียนมานะแทนคำขอบคุณพี่หมอนอิงที่ดูแลน้องเป็นอย่างดี thank you นะนะครับจาก FC ท่านหนึ่งนะครับตรงนี้ก็แล้วเพิ่นก็มีปัจจัย <laughs> โอ้ปัจจัยมีซองมีอิหยังก็ มีสินน้ำใจให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับนี่แหละทำความดีก็ได้ดีFC ก็มองเห็นนะครับผู้ใดที่อยู่ใกล้น้องแล้วก็ทำดีกับน้องส่วนมากนะครับทุกคนได้ดีกันทุกคนไม่ใช่ส่วนมากนะครับ ได้ดีกันทุกคนเลยอีกอย่างหนึ่งก็ บุคลากรที่อยู่ในวงนะครับ ที่ เฮ็ดดีกับอีหล่า เจริญทุกคนได้ดีทุกคนนะครับแล้วก็ น้องก็ ไม่เคยทอดทิ้ง พ่อพ่อแม่แม่แล้วก็ พี่น้องอยู่ในวงนะก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องก็จะส่วนมากจะมอบเงินให้อยู่เรื่อยๆแหละเป็นค่าสินน้ำใจเป็นค่าเมื่อยเนาะค่าเมื่อยให้ที่สู่งานสู่การกัน มาอย่างยาวนานอย่างฤดูกาลที่แล้วน้องก็ให้หลายรอบอยู่บ่ว่าสิเป็นคอนวอยแดนเซอร์แล้วก็ทุกคนในวงก็สุดยอดนะครับพี่น้องเด็กน้อยคนนี้เด็กตาดำๆหมอวุฒิหมอสามจากกทนง <laughs> นะครับ นี่คือเด็กน้อยที่ความคิดความอ่านการกระทำเป็นผู้ใหญ่มาก ผู้ใหญ่บางคนยังอายน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพราะน้องมีความคิด มีการกระทำที่ดี มีความคิดที่เป็นบวก แล้วก็ผมลืมเว้าไปว่าในคอมเมนต์ที่เพิ่นมาเว้าอิหยังก็มาว่าอีหล่าลืมตีนนั่น อีหล่าก็ไปคอมเมนต์ว่าขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเตือนสติอีหล่า แล้วก็อีหล่าก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไข ตัวนี้คือการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง คือบ่ไปโต้ตอบให้เสีย ให้เกิดความเสียหายนะครับ ไปขอบคุณเขา เดี๋ยวเขาก็คิดได้เองแหละนะครับ ผลสุดท้ายก็ทัวร์ไปลงคอมเมนต์นั้น จนต้องลบคอมเมนต์ทิ้งนะครับ ตรงนี้ก็นั่นละ เฮ็ดดี คิดดี ทำดี อิหยังก็จะดีตามมานะครับ บ่ว่าสิเป็นพี่หมอนอิงเนาะ ตอนนี้ก็คือได้รับหัวใจจาก FC แฟนคลับนะ หัวใจจาก FC แฟนคลับไปทั้งประเทศแล้วล่ะ ทั้งทั่วโลกแล้วแหละนะ พี่หมอนอิง ตอนนี้ก็คือสิ่งที่เห็นก็คือนะ พี่เพิ่นก็เป็นเปรียบเหมือนเพื่อน เปรียบเหมือนพี่สาว บอกง่ายๆก็คือ เอาเปรียบเหมือนกับเงาตามตัวเลยก็ว่าได้ ไปไสก็ไปนำกัน อย่างที่เพิ่นเคยให้สัมภาษณ์สื่อนั่นแหละว่า ก็เหมือนกับเป็นคนคนเดียวกันไปแล้วนะ เพราะว่าบ่ว่าสิไปเฮ็ดหยัง แม้กระทั่งเวลาเข้าห้องน้ำบางครั้งก็ต้องเข้าด้วยกัน บางครั้งนะครับเด้อ บ่แม่นทุกอย่างนะครับ อาจจะไปทำนู่นนี่นั่น อาจจะไปแกะผมแกะอะไรให้ หรือว่าอะไรบางอย่างเนาะ ให้น้องในห้องน้ำจั่งซี้ บางอย่างนะครับ ตรงนี้ก็คือสุดยอดครับพี่น้องเอ้ยนะ ใครจะคาดคิดว่าจากคนที่ไม่รู้จักกันนะ ได้มาอยู่ด้วยกันนี่คือบุญพาวาสนาส่งเนาะ ให้มาเจอกัน ให้มาอยู่นำกัน บ่าวชลก็บ่คาดคิดว่าบ่าวชลสิได้มาทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็คณะรำวงเพชรบ้านแพง จนถึงปัจจุบันนี้บ่าวชลก็เฮ็ดมาแล้ว 8 เดือนแล้วนะครับเนาะ เฮ็ดข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำมา 8 เดือนแล้วนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ